สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องดราก้อนบอลแซดไคตอน Android Saga มนุษย์ดัดแปลงกันนะครับ Goku Gohan และ Piccolo กำลังบินไปยังเกาะ Amenbo เพื่อพบกับมนุษย์ดัดแปลง Red Ribbon พวกเขาพบ Krillin ระหว่างทาง Yamcha Tien Shinhan และ Bulma รออยู่แล้ว Krillin แปลกใจที่ Bulma มีลูก Goku เข้าไปทักทายลูกของ Bulma ว่าชื่อทรังค์และพ่อก็คือเบจิต้า Bulma ตกใจว่า Goku รู้ได้ยังไง ตั้งใจว่าจะเซอร์ไพรส์ทุกคน แต่เบจิต้าก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ เมื่อเวลาผ่านไป ยาจิโรเบ้ก็ขับยานโฮเวอร์คาร์มาเพื่อมอบถุงถั่วเซนสึให้ แล้วก็จากไป ตอนนี้เป็นเวลา 10:17 น.แล้ว มนุษย์ดัดแปลงก็ยังไม่ปรากฏ พวกเขาสัมผัสคิไม่ได้เลย แต่แล้วยานของยาจิโรเบ้ก็เกิดระเบิดขึ้น Piccolo เห็นร่างคนสองคนจากระยะไกล แต่ไม่สามารถสัมผัสพลังคิได้ เนื่องจากพวกมันเป็นมนุษย์ดัดแปลงจึงไม่มีพลังคิ ร่างทั้งสองร่อนลงเข้าไปในเมือง แย่แล้ว เหล่านักรบแซดจำต้องแยกย้ายกันค้นหาด้วยการเดินเท้า Gohan ไปช่วยยาจิโรเบ้และพาเขากลับไปที่ที่ Bulma อยู่กับทรัง เป็น Yamcha ที่ได้ยินเสียงกรีดร้องและพบกับมนุษย์ดัดแปลงทั้งสองคน มนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 20 ก็จับ Yamcha เข้าที่หน้ายกเขาขึ้นจากพื้น รถบรรทุกน้ำมันที่เห็นจึงหักหลบทำให้พุ่งไปชนปั๊มน้ำมันและระเบิดขึ้น สิ่งนี้เป็นสัญญาณเตือนคนอื่นๆ Yamcha รู้สึกได้ถึงพลังงานที่หมดไป จากนั้นหมายเลข 20 ก็ดันกำปั้นทะลุหน้าอกของ Yamcha คนอื่นๆตรวจพบคีที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ทุกคนก็มาถึงที่เกิดเหตุ Goku บอกให้ Krillin พา Yamcha ไปกินถั่ว เพราะเขายังไม่ตาย Goku ขอให้ย้ายการต่อสู้ไปที่ที่ไม่มีคนอยู่ แต่หมายเลข 20 บอกว่าไม่จำเป็น เขาใช้อายเลเซอร์เพื่อทำลายซาซิโบะไปครึ่งเมือง ก่อนที่ Goku จะหยุดเขาโดยการตันหน้าเข้าไปหนึ่งที เผยให้เห็นสมองของเขาในโดมแก้ว จากนั้น Goku ก็นำมนุษย์ดัดแปลงไปต่อสู้กันที่อื่น Goku Piccolo และ Tien Shinhan นำมนุษย์ดัดแปลง Red Ribbon ไปยังสถานที่ใหม่เพื่อต่อสู้ Krillin ให้ Yamcha กินถั่วเซนสึอาการเขาก็ดีขึ้นทันที อย่างไรก็ตาม Yamcha ก็เปิดเผยความสามารถของมนุษย์ดัดแปลงในการดูดซับพลังงาน Yamcha Krillin และ Gohan ต้องออกไปเตือนคนอื่นๆ มนุษย์ดัดแปลงก็คือผลงานจากการวิจัยหลายปีที่ดำเนินการโดยดร.เกโร ซึ่งใช้หุ่นยนต์สอดแนมขนาดจิ๋วเพื่อวิเคราะห์เทคนิคการต่อสู้ของ Goku และการพัฒนาความแข็งแกร่ง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อล้างแค้น Goku ที่ทำลายกองทัพเรดริบบอนจนย่อยยับ แต่ดร.เกโรไม่ได้วิเคราะห์ Goku ในช่วงเวลาที่เขาอยู่บนดาวนาเมก และด้วยเหตุนี้เหล่ามนุษย์ดัดแปลงจึงไม่รู้ว่า Goku สามารถแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ การต่อสู้จะเกิดขึ้นระหว่างซุปเปอร์ไซย่า Goku กับมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 19 แม้ว่า Goku ดูเหมือนจะได้เปรียบ แต่ในไม่ช้าเขาก็ดูเหมือนจะสูญเสียพลังงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 19 ดูดซับพลังงานจากพลังคลื่นเตาของ Goku ในที่สุด Goku ก็จับหน้าอกด้านซ้าย ซึ่งโกฮังรับรู้ได้ทันทีว่าเป็นอาการของไวรัสโรคหัวใจ Goku ไม่เคยป่วยจากไวรัสหัวใจในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ทานยารักษาโรคหัวใจ แต่ดูเหมือนว่าไวรัสจะส่งผลต่อเขาในตอนนี้แล้วนะ หมายเลข 19 เตรียมที่จะจบการต่อสู้ด้วยการดูดซับพลังงานที่เหลืออยู่ของ Goku Piccolo พยายามจะเข้าไปแทรกแซง แต่หมายเลข 20 ก็ยิง Piccolo ด้วยแววตา ซึ่งทำให้เขาล้มลงกับพื้น ก่อนที่หมายเลข 19 จะสามารถดูดพลังงานของ Goku ได้จนหมด เบจิต้าก็มาถึงที่เกิดเหตุช่วย Goku โดยการเตะหมายเลข 19 เข้าที่เบ้าหน้า จากนั้น Yamcha ก็พา Goku ออกจากสนามรบเพื่อไปเอายารักษาโรคหัวใจที่บ้าน เบจิต้าต่อสู้กับมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 19 และกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าที่ทุกคนต้องประหลาดใจ การเปลี่ยนแปลงครั้งแรกของ Goku เกิดขึ้นจากความโกรธที่ Krillin ถูกฟรีเซอร์ฆ่าตาย การเปลี่ยนแปลงของเบจิต้านั้นเกิดจากความโกรธที่ไม่สามารถเอาชนะ Goku ได้ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นและเป็นที่แน่ชัดว่าเบจิต้าเหนือกว่ามนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 19 แม้แต่ Energy Absorption ของมนุษย์ดัดแปลงก็พิสูจน์แล้วว่าไร้ประโยชน์ เนื่องจากเบจิต้าฉีกแขนของมนุษย์ดัดแปลงทำให้ท่าไม้ตายนี้ไม่สามารถใช้งานได้ ในขณะที่มนุษย์ดัดแปลงที่วิ่งหนีด้วยความหวาดกลัวแบบสุดขีด เบจิต้าก็เปิดตัว Big Bang Attack เพื่อจบการต่อสู้โดยไม่เหลืออะไรเลยนอกจากส่วนหัวของมนุษย์ดัดแปลง จากนั้นหมายเลข 20 จะหลบหนีไปที่หน้าผาใกล้เคียง โดยวางแผนที่จะใช้ภูมิประเทศเพื่อหลบหนีได้ง่ายขึ้น เหล่านักรบแซดแยกย้ายกันค้นหาหมายเลข 20 เบจิต้าไม่พอใจกับกลลวงของศัตรู เบจิต้าจึงยิงโฟตอนบอมเบอร์ขนาดใหญ่ไปที่หน้าผา เมื่อเห็นโอกาสนี้หมายเลข 20 ก็โผล่ออกมาจากที่ซ่อน เพียงเพื่อจะดูดซับการระเบิดของเบจิต้าและวิ่งหนีไปก่อนที่เบจิต้าจะตามทัน จากนั้นมนุษย์ดัดแปลงโจมตี Piccolo จากด้านหลังและเริ่มระบายพลังงาน โกฮังรับรู้ได้ว่าพลังคีของ Piccolo กำลังจางหายไปจึงรีบไปช่วย เมื่อโกฮังโจมตีทุกคนก็รับรู้ได้และมาที่เกิดเหตุกันในทันที Piccolo กินถั่วเซนสึแล้วก็เผชิญหน้ากับหมายเลข 20 ในขณะเดียวกันฟิวเจอร์ทรังก็กลับมาจากอนาคตในที่สุด เขางงเป็นไก่ตาแตกเมื่อพบว่าส่วนที่เหลือของหมายเลข 19 แตกต่างจากมนุษย์ดัดแปลงที่เขาเผชิญในไทม์ไลน์ของตัวเอง จากนั้นเขาก็มาถึงสนามรบปัจจุบันและดูเหมือนจะไม่รู้จักหมายเลข 20 ด้วย เมื่อรู้ว่าเขาไม่มีโอกาสชนะ หมายเลข 20 จึงตัดสินใจถอยไปที่ห้องทดลองของเขาเพื่อปลุกหมายเลข 17 และ 18 พร้อมปล่อยระเบิดครั้งใหญ่ที่กลืนกินพื้นที่ส่วนใหญ่รวมทั้งยานของ Bulma ที่เข้ามายานตกลงสู่พื้น เมื่อฝุ่นจางลงหมายเลข 20 ก็หายไปแล้ว คาดว่าเขาวางแผนที่จะกลับไปที่ห้องทดลองเพื่อปลุกหมายเลข 18 และ 17 มนุษย์ดัดแปลงทั้งสองสร้างความหายนะในไทม์ไลน์ของฟิวเจอร์ทรัง ฟิวเจอร์ทรังช่วยชีวิตแม่และตัวเขาในวัยทารก เขาตำหนิเบจิต้าที่ล้มเหลวในการปกป้องครอบครัวของตัวเอง เบจิต้าไม่กังวลกับภรรยาและลูกชายวัยทารกเลย เขาต้องการหาหมายเลข 20 แต่น่าเสียดายที่เขาหามนุษย์ดัดแปลงไม่พบจึงกลับไปที่กลุ่ม Bulma เล่าให้ทุกคนฟังว่ามนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 20 ก็คือดร.เกโรดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงนะ จากนั้นกลุ่มวางแผนที่จะค้นหาห้องทดลองเพื่อทำลายมนุษย์ดัดแปลงก่อนที่ดร.เกโรจะเปิดใช้งานได้ แต่เบจิต้าเรียกแผนนี้ว่าขี้ขลาด เบจิต้าก็ออกเดินทางเพื่อค้นหาห้องทดลอง แต่ด้วยความตั้งใจที่จะต่อสู้กับมนุษย์ดัดแปลงเพื่อแสดงพลังของเขา ทรังออกไปเพื่อหยุดพ่อ ทุกคนได้ยินทรังเรียกเบจิต้าว่าพ่อจึงสับสน ในที่สุดพิกโกโลก็ได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับต้นกำเนิดของทรังให้ทุกคนในกลุ่มทราบ และที่จริงแล้วเด็กชายคนนี้ก็คือทรังในอนาคต Bulma ก็โล่งใจที่ทรังจะดูไม่เหมือนพ่อของเขาเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ขณะที่พวกเขาค้นหาบนภูเขาที่มีข่าวลือว่าห้องทดลองของดร.เกโลตั้งอยู่ พิกโกโล Krillin และ Tien Shinhan แยกกันค้นหา โกหังพา Bulma เบบี้ทรังและยาจิโรเบ้ไปที่บ้านเพื่อความปลอดภัย ระหว่างนั้น Krillin ถูกดร.เกโรโจมตี แต่รอดเมื่อดร.เกโรสัมผัสพลังพิกโกโลที่อยู่ใกล้ๆได้จึงหลบหนีไป ในที่สุดดร.เกโรก็มาถึงห้องทดลองของเขา โดยมี Krillin ไล่ตามอย่างร้อนแรง Tien Shinhan Piccolo เบจิต้า และฟิวเจอร์ทรังตามมาในไม่ช้าบุกเข้าไปในห้องทดลอง แม้ว่าณจุดนี้ดร.เกโรได้ปลุกมนุษย์ดัดแปลงหมายเลข 17 และหมายเลข 18 แล้ว ในตอนแรกก็ดูเหมือนจะภักดี แต่ทั้งคู่ก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นอิสระเมื่อหมายเลข 17 ทำลายรีโมทของดร.เกโรเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่สามารถปิดใช้งานได้หากพวกตนไม่เชื่อฟัง และหมายเลข 18 พยายามเปิดใช้งานหมายเลข 16 ซึ่งเป็นรุ่นกลไกที่สมบูรณ์ที่ดร.เกโรอ้างว่าล้มเหลว จากนั้นหมายเลข 17 ก็ฆ่าดร.เกโรโดยการกระซวกข้างหลังทะลุถึงหัวใจแล้วตัดหัวบดขยี้ซ้ำ ในการกระทำที่สิ้นหวัง ทรังได้ปล่อยพลัง Buster Cannon ใส่มนุษย์ดัดแปลงโดยหวังว่าจะทำลายหมายเลข 16 ก่อนที่จะถูกเปิดใช้งาน แม้ว่าห้องปฏิบัติการทั้งหมดจะถูกทำลายลง แต่ทั้งมนุษย์ดัดแปลงและ pod ของหมายเลข 16 ยังคงไม่บุบสลาย ในที่สุดเขาก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอยู่ดี ทั้ง 3 คนจึงตัดสินใจทำตามคำสั่งเบื้องต้นที่ถูกโปรแกรมมา นั่นก็คือฆ่า Goku แล้วก็บินจากไป อย่างไรก็ตามแผนการของพวกมนุษย์ดัดแปลงต้องหยุดชะงักเมื่อเบจิต้าเข้ามาขวางทางท้าทายมนุษย์ดัดแปลงทั้ง3ให้ต่อสู้กัน หมายเลข 16 ปฏิเสธที่จะต่อสู้ หมายเลข 18 จึงก้าวขึ้นมาเพื่อเผชิญหน้ากับเบจิต้า หมายเลข 18 ต่อสู้กับซุปเปอร์ไซย่าเบจิต้าและเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายฟิวเจอร์ทรังพยายามเข้ามาช่วยเบจิต้าแต่ก็พ่ายแพ้อย่างง่ายดายเช่นกัน จากนั้น Piccolo และ Tien Shinhan ก็พ่ายแพ้ต่อหมายเลข 17 อย่างง่ายดายในขณะที่ Krillin เฝ้ามองอยู่ข้างหลังด้วยความสยดสยอง หลังการต่อสู้มนุษย์ดัดแปลงจากไป แต่ก่อนที่พวกเขาไปหมายเลข 18 ก็หอมแก้ม Krillin ไปหนึ่งฟอด Krillin ป้อนถั่วเซนสึที่เหลือแก่นักรบที่บาดเจ็บทุกคน เบจิต้าบินหนีไปด้วยความโกรธเมื่อพ่ายแพ้ ฟิวเจอร์ทรังอธิบายว่ามนุษย์ดัดแปลงไทม์ไลน์ของเขาแตกต่างกับที่นี่ มนุษย์ดัดแปลงในไทม์ไลน์นี้มีพลังมากกว่ามาก แต่ดูเหมือนพวกมันจะโหดร้ายน้อยกว่า และไม่มีหมายเลข 16 Piccolo บินออกไปเพื่อพยายามเกลี้ยกล่อมพระเจ้าให้หลอมรวมเข้ากับตัวเอง เนื่องจากเป็นวิธีเดียวที่จะหยุดมนุษย์ดัดแปลงได้ อย่างไรก็ตามพระเจ้าเชื่อว่ามนุษย์ดัดแปลงไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายที่เป็นภัย และเหตุผลเดียวที่มนุษย์ดัดแปลงต่อสู้ก็เพราะว่าเหล่านักรบแซดโจมตีก่อน จากนั้นพระเจ้าก็ตัดสินใจรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขณะที่ Piccolo นั่งรอจนกว่าพระเจ้าจะตกลงที่จะรวมร่างกับเขา ทางด้าน Krillin กับฟิวเจอร์ทรังไปที่บ้านของ Goku เพื่อเคลื่อนย้าย Goku ไปยังบ้านของผู้เฒ่าเต่าเพื่อถ่วงเวลาพวกมนุษย์ดัดแปลง Bulma ได้รับโทรศัพท์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทของเธอจากแคปซูลคอร์ปอเรชั่น เธอได้รับรูปถ่ายของไทม์แมชชีนของทรังที่ใช้เดินทางข้ามเวลามา ฟิวเจอร์ทรังตรวจสอบเรื่องนี้ร่วมกับคนอื่นๆ เพียงเพื่อจะพบว่ามันเป็นไทม์แมชชีนของเขาแน่นอน เขาจำได้เพราะคำว่าความหวังที่ฟิวเจอร์ Bulma เขียนบนไทม์แมชชีนได้มาจาก 3 ปีข้างหน้าในไทม์ไลน์ของเขา และมาถึงที่นี่เมื่อ 4 ปีก่อน พระเจ้าตระหนักดีว่าความชั่วร้ายที่เขารู้สึกเมื่อ 4 ปีก่อนไม่ใช่มนุษย์ดัดแปลง แต่เป็นสัตว์ประหลาดที่เดินทางย้อนเวลามาในไทม์แมชชีน